สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ดาหมอกดราม่านี่มีได้ซุมื้อเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ว่าดราม่านายห้างประจักษ์ชัยกับอามชุติมาแม่นบ่พี่น้องเอ้ยว่าไปแล้วล่ะก็ได้ เรื่องนี้เหมือนว่าสิบ่มีอิหยังเกิดขึ้นข้อยว่ามันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วเด้ที่ว่าอามเนี่ยได้ออกจากค่ายไหทองคำซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเยอะแยะ บ่ว่าสิเป็นสัญญาที่ดูเหมือนจะบ่เป็นธรรม หรือแม้กระทั่งการซื้อขายเพลง แต่ทางนายห้างเขาก็มีเหตุผลของเขา ทางอามชุติมาก็มีเหตุผลของเจ้าของ ทั้งสองคนย่างไปนำกันบ่ได้ กะเลย เซาย่างไปนำกัน หลังจากนั้นอามชุติมานี่ก็มารับงานเองเนาะพี่น้อง มาหากินก้องแก้งงองแงงเอง ก่อนจะตัดสินใจที่จะศัลยกรรม ในส่วนต่างๆ ซึ่งถือว่าน้องศัลยกรรมออกมาแล้วงาม แล้วบวกกับเป็นคนที่มีความสามารถเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นอามชุติมาก็ได้มาเดินสายประกวดมิสแกรนด์เนาะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้สำหรับนางงามที่ ตัวเล็ก ถือว่าตัวน้อยกว่าหมู่แต่ว่า ส่วนสูง ถึงเกณฑ์ที่กองประกวด กำหนดไว้ ตอนแรกๆทุกคนก็แอนตี้นู่นนี่นั่น แต่ปันพ่อไปไปมาๆ ก็หลงรัก เพราะว่าน้องมีความน่าฮัก มีความสดใส มีความทะเล้น และก็มีความพยายาม ถึงแม้ว่าจะโดนดราม่ามากมายกะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ จนกระทั่งเป็นที่รักของเพื่อนๆนางงาม หรือแม้กระทั่งเป็นที่รักของแม่ยกนางงามทั้งหลาย แล้วก็ถูกอกถูกใจป้าป๋า บอสณวัฒน์เนาะพี่น้อง จนกระทั่งได้คว้ามงแล้วก็ได้รางวัลประมาณ3รายการหรือเปล่านี่ล่ะ ถ้าข่อยจำบ่ผิดเด้พี่น้อง หลังจากที่การประกวดได้ประกาศผล รางวัลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นอามชุติมาก็อยู่ในฐานะแกรนด์คนหนึ่ง แล้วบอสณวัฒน์ก็ผลักดันให้ ได้เฮ็ดคอนเสิร์ตโน่นนี่นั่น ซึ่งมีค่าตัวถึง 500,000 บาท แต่ก็ยังว่าล่ะ มันก็บ่ได้เพียงแค่อามชุติมาเนาะ มันก็มีเพื่อนๆนางงามอีกหลายคน ที่มาร่วม ในคอนเสิร์ต ประมาณว่าจุกๆ ใจสำหรับแม่ๆ ที่ฮัก ที่ติดตาม ที่ต้องการให้กำลังใจ หรือแม้กระทั่งเจ้าของแบรนด์นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันสิบ่มีอิหยังแล้ว แต่มันก็บ่วายหมุนย้อนกลับคืนมาเนาะพี่น้องเอ้ย หมุนย้อนกลับคืนมา คือในห้างประจักษ์ชัยเพิ่นได้เว้าฮอดอามชุติมาประมาณว่าอย่าลืมต้นกำเนิดเจ้าของสมัยก่อนเนี่ย ก่อนสิได้ดีเนี่ย บ่ได้ทวงบุญคุณ แต่บอกว่าก่อนสิได้ดีเนี่ย อย่าลืมนะ ตูเนี่ยเป็นคนเอาสูออกมาจากสวนยาง เอามาร้องเพลง แล้วก็ได้มาปั้นเพลง อดีตเคยพัง ผู้สาวขาเลาะ ก็ว่ากันไป แต่เพลงนี้เป็นของผู้ใดแต่ง ข้อยก็บ่มั่นใจคือกันว่าผู้ใดวะ แต่เขาบอกว่าเป็นผลงานของทางค่าย ก็ยังว่าแหละเนาะ อามเพิ่นก็ได้ตกป่องช่องเนื้อขายตัวเนี้ย ให้กับในห้างประจักษ์ชัยแล้ว มันก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของในห้างประจักษ์ชัย ซึ่งมันก็บ่แม่นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง ณ จุดนี้มันก็คือว่า อ่ะ ว่ากันไป อาจจะเป็นเพราะอามขาดประสบการณ์ หรืออาจจะเป็นเพราะอามคิดน้อยไปกับผลงานเพลง แต่ก็ยังว่าแหละ เมื่อได้ขายไปแล้วก็ต้องยอมรับเนาะ แล้วเพลงที่ปล่อยออกมาก็ถือว่าดังเปรี้ยงปร้าง เดิมที่บ่ค่อยได้ฮู้จักดอกนายห้างคนเนี้ย แต่ว่าพอมีเรื่องมีราวก็ได้ฮู้จัก ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าแรง โอ้ ด่า ข้อยก็ด่าจนหมดทีปแล้วล่ะพี่น้อง แต่ผันพอหลังจากหลังๆ มาที่ทางนายห้างได้มีการปรับปรุงทัศนคตินู่นนี่นั่น ซึ่งเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกว่า เออว่ะ ลาวก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง แต่บัดพอมาเจอเรื่องนี้ ชักจะไม่น่ารักแล้ว อันนี้คือในมุมมองของข้อย ชักสิบ่น่ารักแล้ว บอกว่าบ่ได้ทวงบุญคุณ แต่ทุกคำที่เว้ามาล้วนแต่เว้าถึงบุญถึงคุณเจ้าของ บอกว่าบ่ให้เขาลืมต้นกำเนิด แต่คุณอย่าลืมนะ ก่อนที่คุณจะมีลำไยได้ ถ้าผลงานเพลงผู้สาวขาเลาะบ่ได้ขึ้นมาในอันนี้ คนก็อาจสิบ่ได้ฮู้จักลำไยก็ได้ อันนี้คือในมุมมองของข้อยนะ แล้วถ้าอามชุติมาเนี่ยบ่ได้นายห้างในการเฮ็ดเพลง ก็ไม่แน่ว่าอามสิดังหรือบ่ดัง แต่น้องเป็นคนมีพรสวรรค์ แล้วก็มีหลายคนเพิ่นคอมเมนต์ไปว่า อามเนี่ยดังในอินเทอร์เน็ต ก่อนที่นายห้างจะไปติดต่อ เพราะว่าตอนนั้นน้องก็ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง แต่อาจสิบ่ได้มากมายเท่ากับตอนที่นายห้างเอามาปั้น เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไหม อันนี้คือในมุมมองของข่อย แต่เตือนสติอามก็ดี เพื่อให้น้องได้จดจำไว้ การไว้ใจคนก็อย่าไว้ใจมากเกินไป ต้องมีเหลี่ยมบ้าง สังคมมันมีเหลี่ยม มันมีมุม แม้โลกมันจะกลมก็ตาม อีกอย่างหนึ่ง สัญญิงสัญญานู่นนี่นั่นก็ต้องดูดีๆ อันใดที่บ่เป็นธรรมกับเจ้าของก็อย่าไปเซ็น อย่าให้ใจมักง่าย อย่างนายห้างพูดออกมา มันเฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกแง่ลบในเรื่องเก่าๆ ซึ่งตอนแรกเฮาก็รู้สึกว่านายห้างนี่ โอ้ เป็นคนดีนู่นนี่นั่นล่ะ ตอนเรื่องที่บอสกับลำไย ก็ว่าลาวน่าฮักนู่นนี่นั่น แต่พอลาวเว้าเรื่องนี้ โอ้ บ่น่าฮักเลย ข่อยมีความรู้สึกแบบนี้อีหลี เพราะว่าแทนที่ว่าสิยินดีกับเด็กที่เขาไปได้มาเป็น ที่เขาปีกกล้าขาแข็ง บินได้อย่างสวยงาม แทนที่สิยินดีนำเขา ให้มันแล้วๆไป อย่าไปเว้าถามถึงความหลัง ความหลังความดีมันก็มีอยู่ ความบ่ดับบ่ดีมันก็พอมีคือกัน ก็อย่าไปเว้าถึงให้เขามาขุดตอขุดราก เอาเรื่องเก่ามาเว้าเนาะ ว่าไปแล้วก็ได้ อันเรื่องตอนนั้นไผก็สิว่าจำบ่ได้ จำได้ จื่อได้อยู่ แต่ก็ยังว่าแหละ มันก็ส่วนหนึ่งเด็กมันก็เซ็นสัญญาด้วยความเต็มใจ ด้วยความรู้ หรือด้วยความบ่รู้ หรือด้วยความรีบร้อน หรือว่ายังไงก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้เขาออกมาจากจุดจุดนั้นนานมากแล้ว แล้วเขาก็มาต่อสู้ดิ้นรนด้วยสองมือสองเท้าของตัวเอง ก็สมควรที่จะยินดีกับเขา เช่นเดียวกันกับยามเจ้าย้องลำไยหั้นนะ มันก็สิลักษณะเดียวกันนั่นล่ะ ข่อยก็บ่ได้อยากเว้าโจมตีหรืออยากเว้าอิหยัง แต่ข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยบ่มักเลย เวลาเจ้าออกมาเว้าในลักษณะแบบนี้ มันเฮ็ดให้รู้สึกแย่ ความรู้สึกแบบแง่ลบในสมัยแต่ก่อนมันวนกลับมาคืน ข่อยคิดว่า เอาเป็นว่าสมควรที่จะยินดีกับเด็ก มากกว่ามานั่งทวงบุญคุณ ข่อยมองว่าคำเว้าของเจ้าคือการทวงบุญคุณ ทั้งที่เจ้าก็บอกอยู่แหละว่าเจ้าบ่ได้ทวงบุญคุณ แต่เจ้าบ่อยากให้เขาลืมต้นกำเนิดของเขา แต่ในมุมมองของข่อย ข่อยมองในนอกโลกตีลังกาจากเจ้า เบิ่งเจ้าเนี่ย ข่อยก็มองว่าทวงบุญคุณอยู่ดีนั่นแหละ อีหลี อันนี้คือในมุมมองของข่อย เมื่อข่อยได้ยินสิ่งที่เจ้าเว้าออกมา ข่อยคิดแบบนี้เนาะ